บทที่ 29 เสียวหัว ถึงเวลาที่ข้าจะออกจากระบบไปทานอาหารเย็นแล้ว ข้าจะกลับมาภายหลัง หยวนกล่าวกับนางหลังจากออกจากร้านค้าของนักบ่มเพาะไปได้สักพัก เจ้าจะไปไหนระหว่างที่ข้าไม่อยู่ เขาสอบถามนาง เสียวหัวชี้ไปที่สร้อยคอที่คอของเขา แล้วกล่าวว่า เจ้าสามารถเรียกเสี่ยวหัวโดยใช้สร้อยคอ เมื่อใดก็ตามที่เจ้ากลับมา หลังจากกล่าวคำเหล่านั้น ร่างของเสี่ยวหัวเริ่มเรืองแสง ก่อนที่จะถูกดูดเข้าไปในสร้อยคอ สร้อยคอที่ลึกล้ำเหลือเกิน หยวนพึมพำกับตัวเอง ก่อนที่จะออกจากระบบ หลังจากออกจากเกม หยวนรออย่างอดทน ให้หยูโหรอเอามือเย็นมาให้ เขารู้สึกราวกับว่าเวลาหยุดนิ่ง ต่างจากโลกที่เต็มไปด้วยสีสันในเกม โลกแห่งความเป็นจริง มืดมิด ราวกับว่าเขากำลังใช้ชีวิตอยู่ในความว่างเปล่า และร่างกายของเขารู้สึกไม่มีตัวตน เฮ้อ หากข้าสามารถใช้ชีวิตอยู่ใน Cultivation Online ตลอดไป หยวนถอนหายใจในใจ หลังจากคุ้นเคยกับโลกภายในเกม การรับรู้ของเขาต่อโลกแห่งความเป็นจริง ยิ่งแย่ลงไปอีก และมันรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าปกติ ภายในเกมไม่ว่าจะเป็นคนเดินถนน หรือเพียงแค่เสียงที่ธรรมชาติสร้างขึ้น มันก็คึกคักอยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม เมื่อใดก็ตามที่เขากลับมาที่ห้องของเขา สิ่งเดียวที่เขาได้ยินคือเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นอยู่ และเสียงที่เบาบางจากนอกห้องของเขาเป็นครั้งคราว โลกที่เขาไม่ได้เหยียบย่างเข้าไปนานหลายปีแล้ว หลังจากรออยู่สักครู่ ซึ่งรู้สึกเหมือนหลายชั่วโมง เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้เตียงของเขา อย่างไรก็ตาม เขาสามารถบอกได้ทันทีว่านั่นไม่ใช่หยูโห เพราะเสียงฝีเท้าหนักเกินไปสำหรับหยูโห ดังนั้นจึงเป็นคนอื่นอยู่ในห้องของเขา ใครอยู่ที่นั่น หยวนถามด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ท่านชายน้อย คุณหนูยุ่งอยู่กับอาจารย์ ฉะนั้นข้าจะดูแลท่านในวันนี้ เสียงของหญิงวัยกลางคนตอบ สำหรับอาหารเย็นวันนี้เรามีซุปเนื้อวัวพร้อม ไม่เป็นไร หยวนขัดจังหวะขึ้นมาทันที ข้าไม่หิววันนี้ ถึงแม้ท่านจะพูดเช่นนั้น ข้าก็มีงานที่ต้องทำ คนคนนั้นถอนหายใจด้วยน้ำเสียงที่ลำบากใจ ข้าจะไม่พูดซ้ำอีก ความเงียบปกคลุมห้อง และสักครู่ต่อมา หญิงวัยกลางคนกล่าวว่า ข้าเข้าใจ โปรดพักผ่อนให้ดี ท่านชายน้อย ประตูถูกปิดลงไม่กี่วินาทีต่อมา และหยวนแทบจะได้ยินเสียงคนคนที่เพิ่งจากไปกำลังดุด่าด้วยความดูถูก โดยร่างกายที่ไร้ประโยชน์เช่นนั้น มันเป็นปาฏิหาริย์ที่เขายังไม่ได้ถูกไล่ออกจากบ้านหลังนี้ออกไปแล้ว ข้ายังได้ยินเจ้าอยู่นะ รู้ไหม หยวนยิ้มอย่างขมขื่น เนื่องจากส่วนที่ทำงานได้ของร่างกายของเขา คือปากและหูเท่านั้น เขาจึงต้องพึ่งพาการได้ยินมากกว่าคนปกติ ทำให้เขาได้ยินสิ่งที่คนทั่วไปไม่สามารถได้ยิน บางที เสียงของข้า แม้แต่ความสามารถในการได้ยินของข้า อาจจะทิ้งข้าไปในอนาคต เช่นเดียวกับส่วนอื่นๆของร่างกายข้า หลังจากนั้นไม่นาน หยวนก็กลับไปที่ Cultivation Online อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้รีบเรียกเสี่ยวหัว เพราะเขาใช้เวลาอยู่หลายนาทีในการจ้องมองโลกที่เต็มไปด้วยสีสันนี้เงียบๆ ข้ากำลังทำอะไรอยู่ ข้าไม่มีเวลาที่จะจมอยู่กับความเศร้า ทุกวินาทีที่ข้าใช้เวลาอยู่อย่างเฉื่อยชา คือวินาทีที่สูญเสียไปในโลกที่สวยงามนี้ ข้าอาจจะไร้ประโยชน์และพิการในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ข้าไม่เป็นเช่นนั้นในโลกนี้ หลังจากสงบสติอารมณ์แล้ว หยวนก็เรียกเสี่ยวหัวโดยใช้สร้อยคอ พี่หยวนกลับมาแล้วเหรอคะ เธอมองเขาด้วยสายตาครุ่นคิด แม้ว่าหยวนจะพยายามซ่อนอารมณ์ของเขา แต่เสี่ยวหัวก็สามารถสังเกตเห็นความเศร้าในดวงตาของเขาได้เพียงแวบเดียว พี่หยวนไม่เป็นไรใช่ไหมคะ พี่หยวนดูเศร้าจัง เธอบอกเขา ไม่ต้องห่วง มันไม่ใช่เรื่องที่ข้าจัดการไม่ได้ และมันจะหายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ข้าฆ่ามอนสเตอร์สักตัว เขากล่าว ถึงแม้ว่าเธอจะกังวล แต่เสี่ยวหัวก็ไม่อยากบังคับเขา ถ้าพี่หยวนต้องการใครสักคนคุยด้วย เสี่ยวหัวจะอยู่เคียงข้างพี่หยวนค่ะ ขอบคุณนะเสี่ยวหัว ข้าจะจำไว้ หยวนยิ้ม เสี่ยวหัวพยักหน้า แล้วกล่าวว่า งั้นเรามาเริ่มฝึกฝนของพี่หยวนกันต่อนะคะ ถึงแม้ว่าพี่หยวนจะได้รับประโยชน์มากนัก จากแกนวิญญาณในระดับผู้ฝึกวิญญาณ ระดับเริ่มต้น แต่พี่หยวนก็ยังสามารถพัฒนาเทคนิคการใช้ดาบได้ค่ะ และเมื่อพี่หยวนมีประสบการณ์ในการต่อสู้มากขึ้น เราสามารถเริ่มมองหามอนสเตอร์ในขอบเขตนักรบวิญญาณได้ค่ะ งั้นเรารออะไรอยู่ล่ะ เริ่มฝึกกันเลย หยวนและเสี่ยวหัวเริ่มเดินทางออกนอกเมือง หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อพวกเขาอยู่ห่างจากเมืองไปหลายไมล์ เสี่ยวหัวพูดด้วยเสียงที่เบาลง พี่หยวนคะ มีคนตามเรามาค่ะ จะเป็นพี่น้องตระกูลตู้จากบ้านประมูลหรือเปล่าคะ เสี่ยวหวูหานเตือนข้าว่าสองคนนั้นอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ก่อนที่เราแยกกัน เสี่ยวหัวพยักหน้าและกล่าวว่า ใช่ค่ะ แต่ข้ารู้สึกได้ถึงอีกคนหนึ่งอยู่กับพวกเขา เขาเป็นนักบ่มเพาะที่อยู่ในระดับสูงสุดของขอบเขตจอมยุทธวิญญาณค่ะ จอมยุทธวิญญาณนั่นสูงกว่าข้าหนึ่งระดับ หยวนแสดงสีหน้ากังวล ลืมเรื่องราชาวิญญาณที่เดินอยู่ข้างๆเขาไปสนิท ไม่ต้องห่วงนะคะพี่หยวน ถ้าพวกเขาพยายามทำอะไรที่ไม่ดี เสี่ยวหัวจะจัดการกับพวกเขาเองค่ะ เรามาทำเหมือนกับว่าเราไม่รู้ตัวว่ามีคนตามเรามากันเถอะ หยวนพยักหน้า และทั้งสองก็เดินลึกลงไปในป่า หลังจากเดินไปอีกไม่กี่ไมล์เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น หยุดตรงนั้นเลย เจ้าเด็กสาเลว หยวนและเสี่ยวหัวหยุดเดิน และหันกลับไป และยืนอยู่ห่างจากพวกเขาไม่กี่เมตร ก็คือพี่น้องตระกูลตู้ และชายวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่ ตามข้ามาไกลขนาดนี้ เจ้าต้องการอะไรจากข้า ข้าไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรอกนะ หยวนถามเขาด้วยใบหน้าที่ขมวดคิ้ว เนื่องจากเจ้ากล้าทำลายหน้าข้าในบ้านประมูล ต่อหน้าคนมากมาย และแม้แต่ต่อหน้าคุณหนูเสวียน ข้าจะให้เจ้าจ่ายค่ามันด้วยชีวิตของเจ้า ตู๋ไห่พูดเสียงดัง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ